สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันครับ พระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2020 ครับ หัวข้อพระเจ้าเรียกใช้แม้แต่คนที่เคยทำบาปเพื่อให้เกิดผล 1 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อ 11 ถึงข้อ 20 ครับ ผมขอทวนพระคำให้ชีวิตเมื่อวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2020 หัวข้อคือจงกำชับให้คริสเตียนเติบโตในความจริง 1 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อ 11 ถึงข้อ 10 เพื่อต่อเนื่องสู่เนื้อหาวันนี้ ประการแรกที่เราคุยกันก็คือคำทักทายที่หัวจดหมาย 1 ทิโมธีนะครับและคำทูลขอพระพรจากพระเจ้าให้กับทิโมธี ประการที่2ก็คือท่านอาจารย์เปาโลได้กำชับให้ทิโมธีดูแลอย่าให้มีการสอนผิดในคริสตจักรซึ่งจะไม่เป็นผลดีต่อข่าวประเสริฐและแนะนำท่าทีของการให้คำกำชับคนที่ทำผิดบาปนั้น ประการที่3ครับธรรมบัญญัตินั้นมีไว้เพื่อเตือนคนที่ใช้ชีวิตในการอธรรม ทั้ง3ข้อนี้อาจารย์เปาโลได้กำชับทิโมธีนะครับเราจะมาดูต่อกันในวันนี้พระคำให้ชีวิตหัวข้อพระเจ้าเรียกใช้แม้แต่คนที่เคยทำบาปเพื่อให้เกิดผล 1 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อ 11 ถึงข้อ 20 ขอฟังพระวจนะคำของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจครับ ตามข่าวประเสริฐอันรุ่งโรจน์ของพระเจ้าผู้สมควรแก่การสรรเสริญที่ทรงมอบไว้กับข้าพเจ้านั้นข้าพเจ้าขอขอบพระคุณพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าเพราะพระองค์ทรงเห็นว่าข้าพเจ้าไว้ใจได้จึงทรงแต่งตั้งข้าพเจ้าให้ทำพันธกิจของพระองค์ แม้ว่าเมื่อก่อนข้าพเจ้าจะเป็นคนหมิ่นประมาทหมิ่นพระเกียรติข่มเหงและทำการรุนแรงแต่ข้าพเจ้าก็ยังได้รับพระเมตตาเพราะข้าพเจ้าทำไปด้วยความโฉดเขลาเพราะความไม่เชื่อแต่พระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้นมีเหลือล้นสำหรับข้าพเจ้ารวมทั้งความเชื่อและความรักซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ คำกล่าวนี้สัตย์จริงและสมควรแก่การรับไว้อย่างยิ่งคือว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกเพื่อช่วยคนบาปให้รอดและในพวกคนบาปนั้นข้าพเจ้าเป็นตัวเอ แต่เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงได้รับพระเมตตาเพื่อว่าพระเยซูคริสต์จะได้ทรงสำแดงความอดทนอย่างยิ่งต่อข้าพเจ้าซึ่งเป็นตัวเอนั้นเพื่อเป็นแบบอย่างแก่คนทั้งหลายที่จะเชื่อในพระองค์แล้วได้รับชีวิตนิรันดร์ พระมหากษัตริย์ผู้ทรงดำรงอยู่นิรันดร์ผู้เป็นองค์อมตะและไม่ทรงปรากฏแก่ตา ผู้เป็นพระเจ้าแต่เพียงองค์เดียวขอพระเกียรติและพระสิริจงมีแด่พระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน ทิโมธีลูกรักคำกำชับนี้ข้าพเจ้ามอบไว้กับท่านตามคำเผยพระวจนะซึ่งเล็งถึงท่านเพื่อว่าข้อความเหล่านี้จะช่วยให้ท่านสู้รบได้ดีให้ยึดความเชื่อไว้และรักษามโนธรรมให้ดีซึ่งเป็นสิ่งที่บางคนละทิ้งไปทำให้ความเชื่อของเขาอับปางลงในคนพวกนั้นมีฮีเมเนอัสและอเล็กซานเดอร์ผู้ซึ่งข้าพเจ้ามอบไว้กับซาตานแล้วเพื่อเขาจะได้เรียนรู้ที่จะไม่หมิ่นพระเกียรติ โทษครับพระเจ้านะครับ <coughs> พี่น้องครับผมขอทวนพระคำให้ชีวิตวันนี้อีกครั้งหนึ่งจดจำทำความเข้าใจนะครับผมแบ่งพระคำวันนี้เป็น3ตอนด้วยกันประการแรกพระเยซูคริสต์ทรงเห็นว่าอาจารย์เปาโลเป็นคนไว้ใจได้แม้เคยทำบาปมากแต่พระเจ้ายังทรงแต่งตั้งให้ท่านทำภารกิจประกาศแก่คนต่างชาติข้อ11ถึงข้อ15ครับ ประการที่2พระเจ้าทรงอดทน เมตตาต่ออาจารย์เปาโลได้ให้ท่านรอดอันยืนยันว่าหากมีความเชื่อก็จะรอดบาปได้นะครับประการที่3ท่านสอนทิโมธีให้รับใช้โดยมีความเชื่อและรักษามโนธรรมให้ดี พี่น้องครับเรามาดูประการแรกด้วยกันนะครับพระเยซูคริสต์ทรงเห็นว่าอาจารย์เปาโลเป็นคนไว้ใจได้แม้เคยทำบาปมากแต่ยังทรงแต่งตั้งให้ทำภารกิจประกาศแก่คนต่างชาติพี่น้องครับอาจารย์เปาโลกล่าวถึงพระเจ้าเป็นผู้ที่สมควรสรรเสริญยกย่องเพราะทรงกระทำกิจอันประเสริฐรุ่งโรจน์คือข่าวประเสริฐ ที่พระองค์องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงมาตายเพื่อไถ่บาปมนุษย์ ทำให้มนุษย์ไม่ต้องรับโทษบาปของตนเองอีกต่อไปเพราะเมื่อมาเชื่อในพระเยซูและขอรับการชำระบาปจากพระองค์แล้ว เราทุกคนก็จะรอดพ้นความพินาศในนรกได้ที่ว่าประเสริฐมากเพราะไม่มีทางอื่นใดครับที่เราจะรอดพ้นความพินาศด้วยตัวเราเองได้นี่จึงประเสริฐมากและสำหรับอาจารย์เปาโลการที่พระเจ้าทรงมอบข่าวประเสริฐให้ท่านประกาศนั้นท่านเห็นเป็นสิ่งที่ท่าน เห็นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงเสริมกำลังท่านและเมตตาเห็นว่าท่านไว้ใจได้จึงทรงแต่งตั้งให้ท่านทำภารกิจของพระองค์ท่านจึงรู้สึกขอบพระคุณพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเพราะท่านรู้ว่าท่านเป็นคน บาปและไม่สมควรที่จะได้รับความไว้วางใจให้ทำภารกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้าเลย พี่น้องครับในข้อ 13 อาจารย์เปาโลได้บรรยายถึงบาปของท่านอย่างยอมรับการกระทำที่เลวร้ายของท่านว่าท่านหมิ่นพระเกียรติพระเจ้าข่มเหงและทำการรุนแรงต่อคริสเตียนที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม เพราะท่านทำไปด้วยความโฉดเขลาเพราะไม่เชื่อโดยท่านเห็นด้วยกันกับการฆ่าสเตเฟนข่มเหงคริสเตียนท่านฉุดลากผู้เชื่อจากบ้านไปจำไว้ในคุกทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดบาปเลย ในกิจการบทที่8ข้อ1กับข้อ3ลองอ่านดูก็จะเห็นความผิดบาปที่อาจารย์เปาโลได้สารภาพไว้ท่านจึงกล่าวในข้อ14ว่าโอ้พระคุณของพระเจ้ามีเหลือล้นสำหรับท่าน ทรงให้ทั้งความเชื่อแก่ท่านและทรงรักท่านซึ่งเป็นผลมาจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทรงตายไถ่บาปเรานะครับท่านสรุปไว้ในข้อ15ว่าคำกล่าวนี้สัตย์จริงและสมควรแก่การรับไว้อย่างยิ่งคือว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกเพื่อทรงช่วยคนบาปให้รอดท่านยืนยันว่าความจริง เป็นเป้าหมายที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่อไถ่คนบาปให้รอดและท่านเสริมว่าในพวกคนบาปนั้นข้าพเจ้าเป็นพวกตัวเอเลยทีเดียวพี่น้องครับคนบาปที่รู้จักว่าตนเป็นคนบาปและกล้าสารภาพบาปนั้นพระเจ้าทรงมีพระเมตตาต่อเขาครับและท่านเป็นคนนั้นที่พระเจ้าไม่เพียงอภัยบาปแต่ยังเลือกและเรียกท่านมารับใช้ ขอบคุณพระเจ้านะครับองค์พระผู้เป็นเจ้าเรามีพระเมตตามากจริงๆประการที่2ครับพระเจ้าทรงอดทนเมตตาต่ออาจารย์เปาโลให้ท่านรอดอันยืนยันว่าหากมีความเชื่อก็จะรอดบาปได้ท่านจึงบอกว่าท่านนั้นได้รับพระเมตตาซึ่งแสดงถึงความอดทนต่อคนบาปที่เป็นตัวเออย่างท่านเพื่อเป็นตัวอย่างแก่ทุกคนว่าไม่ว่าเขาจะเลวร้ายหรือทำบาปร้ายแรงเพียงไรถ้าเขากลับใจมาเชื่อเขาก็จะได้ชีวิตนิรันดร์ครับพี่น้องครับโจรบนกางเขนนั้นทำบาปมากก็ยังแค่ทำบาปต่อคนด้วยกันแต่อาจารย์เปาโลนั้นรังแกคริสเตียนซึ่งพระเยซูถามท่านอาจารย์เปาโลเมื่อท่านอยู่ระหว่างเดินทางไปข่มเหงคริสเตียนที่เมืองดามัสกัสในนิมิตแสงสว่างส่องมาจนกระทั่งอาจารย์เปาโลตาบอดว่าเจ้าข่มเหงเราทำไม แม้ท่านบาปมากถึง ข่มเหงพระเยซูคริสต์เจ้าจนพระองค์เอ่ยปากว่าเจ้าข่มเหงพระเจ้าทำไมพระเยซูก็ยังอภัยให้เมื่อท่านสารภาพบาปและในที่สุดท่านก็ได้ชีวิตนิรันดร์ด้วยข้อ17บอกว่าท่านจึงเรียกพระเยซูคริสต์เจ้าว่าพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงดำรงอยู่นิรันดร์ผู้เป็นองค์อมตะและไม่ทรงปรากฏแก่ตาผู้เป็นพระเจ้าแต่เพียงองค์เดียวขอพระเกียรติและพระสิริจงมีแด่พระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน พี่น้องครับ ประการที่3ท่านสอนทิโมธีให้รับใช้โดยมีความเชื่อและรักษามโนธรรมให้ดีอาจารย์เปาโลในฐานะพ่อแท้ฝ่ายวิญญาณของทิโมธีจึงเขียนจดหมายเพื่อกำชับทิโมธีพร้อมหนุนใจเขาถึงพระคุณของพระเจ้าตามที่มีคำเผยพระวจนะซึ่งเล็งถึงชีวิตของทิโมธีผมเองก็เข้าใจว่าเมื่อมีการอธิษฐานวางมือให้กับทิโมธีที่จะเป็นผู้รับใช้ ติดตามอาจารย์เปาโลไปรับใช้พระเจ้าต่อไปนั่นเอง อาจารย์เปาโลอยากให้ทิโมธีทำการของพระเจ้าได้ดีดังทหารกล้าเพื่อทิโมธีจะยึดความเชื่อไว้และรักษามโนธรรมให้ดีอย่าเหมือนบางคนที่ละทิ้งความเชื่อและมโนธรรมของเขาทำสิ่งที่ผิดบาปทำให้เขาล้มลงในบาปปฏิเสธพระเยซูคริสต์ดังเช่นฮีเมเนอัสและอเล็กซานเดอร์ได้หมิ่นพระเกียรติของพระเจ้าอาจารย์เปาโลเองก็ได้อธิษฐานต่อพระเจ้าและมอบเขาไว้กับซาตานนี่ร้ายแรงมากทีเดียวถึงกับอาจารย์เปาโลเห็นว่าเขาจะไม่มีทางกลับใจอีกเพราะหมิ่นพระเกียรติของพระเจ้าจึงมอบเขาไว้กับซาตาน พี่น้องครับ <coughs> คนบาปที่ยอมรับว่าตนทำผิดบาปและสารภาพบาปต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเขาจะได้รับการให้อภัยและความรอดจะเป็นของเขาแต่คนที่ทำบาปและกล่าวหมิ่นประมาทพระเจ้าเขาจะไม่รอดครับและชีวิตตกในมือของซาตานและในที่สุดวันสุดท้ายเขาตกในนรกในบึงไฟ ขอพระเจ้าเมตตาเขาด้วยเถิด อาจารย์เปาโลนั้นรักทิโมธีมากและท่านได้ยกตัวอย่างชีวิตของท่านที่ผิดบาปล้มลงในบาปร้ายแรงที่ข่มเหงพระเจ้าคือข่มเหงคริสเตียนเมื่อรู้ตัวท่านก็สารภาพบาปและได้รับการอภัยและรับความรอดนี่หนุนใจให้เราเห็นคุณค่าของพระคุณของพระเจ้าที่ไถ่บาปเราครับ การประกาศข่าวประเสริฐของพวกเราต่อคนอื่นนั้นสร้างคุณค่าและความแตกต่างต่อชีวิตของผู้คนได้มากอย่างที่เราคิดไม่ถึงดังนั้นให้เรารับใช้ด้วยใจชื่นชมยินดีและอย่าละการงานนี้และหากเราละทิ้งความเชื่อเสียโอ้โหนั่นจะเป็นหนทางสู่ความพินาศในบึงไฟนรกทีเดียวขอให้เราระมัดระวังวิถีชีวิตการรับใช้มโนธรรมและคุณธรรมในชีวิตของเราไว้นะครับ ผมมี2คำถามครับในวันนี้พระคำให้ชีวิตวันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2020 หัวข้อพระเจ้าเรียกใช้แม้แต่คนที่เคยทำบาปเพื่อให้เขาเกิดผลได้1ทิโมธีบทที่1ข้อ11ถึงข้อ20พี่น้องครับคำถามแรกวันนี้ท่านรู้ซึ้งถึงฤทธานุภาพแห่งการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วไม่ว่าบาปของเราจะมีมากเพียงไรพระคัมภีร์ใช้คำว่าแดงเหมือนสีแดงก่ำร้ายแรงเพียงไรพระโลหิตของพระเยซูก็ลบบาปเราได้สะอาดหมดจดและทรงเอาความขุ่นเคืองต่อเราไปทิ้งไกลจากพระองค์และยังทรงเรียกคนบาปที่กลับใจมารับใช้พระองค์ พี่น้องครับตลอดประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบันนี้พระเจ้าก็ทำแบบนั้นท่านรู้สึกซาบซึ้งต่อความจริงนี้อย่างไรลองบรรยายออกมาเป็นตัวอักษรนะครับคำถามที่2ครับท่านเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างของคนที่เชื่อและคนที่ปฏิเสธพระเจ้าแล้วท่านรู้สึกร้อนใจที่จะประกาศข่าวประเสริฐอย่างไรบ้างครับมีคนจำนวนมากอีกหลายคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าเลยอยากหนุนใจท่านออกไปประกาศข่าวประเสริฐให้คนอื่นๆต่อไปนะครับเวลานี้อธิษฐานด้วยกัน โอ้พระบิดาเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดขอบคุณพระองค์ ความรักของพระองค์ต่อคนบาปนั้น มีมากมายเมื่อเขาตระหนักถึงความบาปของเขา เขากลับมาสารภาพบาปต่อพระองค์เขาได้รับการชำระด้วยพระเมตตาคุณของพระองค์ พระองค์ทรงรับเขาเป็นบุตรของพระองค์และในท่ามกลางคนเหล่านี้มีหลายคนที่พระเจ้าทรงเรียกเขาและเลือกเขารับใช้พระองค์เจ้าทำการนำคนอื่นๆมารู้จักกับพระเจ้ามากมายทำการรับใช้พระองค์ในคริสตจักรในที่ต่างๆ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ไม่เคยเห็นพวกเราที่เป็นคนบาปนั้นไร้ค่าและต้องทำลายแต่พระองค์ทรงช่วยกู้และช่วยเหลือแต่มีบางคนที่ปฏิเสธพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาเขาได้เถิดอย่าให้เขาพินาศเลยขอพระเจ้าช่วยเขากลับคืนมาแต่ถ้าคนนั้นเขาไม่กลับใจก็เป็นความรับผิดชอบต่อชีวิตของเขาเองขอพระเจ้าทรงโปรดสอนพวกเราที่จะมีใจร้อนรนในการประกาศข่าวประเสริฐและตระหนักถึงคุณค่าที่พระเจ้าได้ไถ่บาปเราอย่าง ซาบซึ้งในองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้ทรงนิรันดรกาลพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าแท้แต่องค์เดียวสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ทูลขอทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นรักท่านมากครับและพระองค์ทรงปรารถนาอยากเห็นชีวิตของเราที่ผิดพลาดในทุกๆเรื่อง เมื่อรู้จักและได้ยินข่าวประเสริฐหันกลับมาหาพระเจ้าและให้พระเจ้าฟื้นฟูชีวิตของเราขึ้นนะครับฟื้นฟูจนเราเดินกับพระเจ้าอย่าละทิ้งชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าประทานให้กับเราแล้วเราจะพบครับว่าถ้าเราไม่จมอยู่กับความบาปหันมาหาพระเจ้าพระเจ้านั้นสร้างชีวิตเราใหม่และให้เรากลายเป็นคนที่เป็นพระพรแก่คนอื่นๆได้อย่างมากมายขอพระเจ้าอวยพรท่านจะเป็นคนนั้นที่เดินกับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างระมัดระวังและเป็นพระพรต่อไปครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ